คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมอีกแล้ว WeekyChillyB อ่าวันนี้ก็อยู่กันที่นี่เว็บเดิม เว็บที่เล่นประจำนะครับ ก็ถอนได้จริงนะ เล่นได้ก็ถอนได้จริง ขอให้เล่นได้ก็พอได้หนักๆก็เป็นหมื่นก็ถอนได้นะ เพราะว่าก็ทำได้แค่นั้นอ่ะ <laughs> เราเล่นทุนหลักร้อยอ่ะ เออ เราได้แค่นั้นอ่ะ เราไม่โลภอ่ะ เราได้ทุกวันอ่ะ เสียก็ทุกวันอ่ะ <laughs> โอเค ไป พี จี เหมือนเดิมดีกว่า ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ กดกระดิ่ง กดติดตามทั้งหมดให้ด้วย จะดีมากเลยครับ แล้วก็ใครสนใจที่จะมาเล่นด้วยกัน เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็มาเล่นด้วยกันได้ มาพิสูจน์ดูได้นะ อ่ะ แล้วก็ไปเกมนี้ดีกว่า สนุกดี ไป วันนี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย อ่ะ มาอยู่หน้าเกม Gen Survivor แล้ว ก็มีมาสองพัน อันนี้ก็ไม่ได้เติมนะเติมจริงๆก็เติมประมาณแค่สี่ห้าร้อย <laughs> แต่ก็มาต่อด้วยเกมนี้ มา ได้มาจากเกมอื่นก่อน ขึ้นไปที่เบ็ดสิบไปเลย มีทุนเยอะ ยังไงก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ดูเพื่อเป็นวิทยาทานเอาไปปรับใช้อะไรได้นะครับ ไม่ว่ากัน จะได้จะเสียก็ขอให้ได้แล้วกันเนาะ เออ แต่ว่าแนะนำไม่ต้องเล่นบ่อยนะ ต่อวันควรแบบกำหนดไว้ว่าเออ เล่นแค่นี้แค่นี้ก็พออะไรอย่างนี้ แล้วก็ต้องทำให้ได้ด้วยนะ กำหนดแล้ว สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการเอาชนะใจตัวเอง สิบมาหน่อยสิบ เออ ไม่มา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ให้มาไม่เป็นไร เออ เออ สวย เออ ไม่ ไม่มา เป็นก็เป็นอีกเกมที่ scatter ลงมาค่อนข้างยากนะ ผมว่า ส่วนตัวนะ กว่าจะลงมานี่คือแบบไม่มี ไม่มีทางที่จะแบบหมุนลงมาชีวิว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 ให้ลุ้นทีละตัวอย่างนั้นอ่ะ จะหล่นลงมาอย่างเดียวเท่านั้นเลยเกมนี้ ส่วนใหญ่ที่ผมได้นะ แต่ว่านอกก็โอ้โห การจ่ายนอกค่อนข้างดีเหมือนกันบางที ไม่ต้องเข้าฟรีก็แบบจ่ายหนัก ก็เลยเป็นเกมที่เล่นได้อยู่ ยิ่งเข้าฟรีนะ คิดจ่ายขี้แตกขี้แตน เออมันมันชอบจ่ายต่อเนื่องก็เลยผมว่านะส่วนตัวก็เลยดูเล่นแล้วสนุก เนี่ยจ่ายลุ้นต่อเนื่องอ่ะ จะลุ้นฟรีนี่คือแบบต้องมี scatter หล่นลงมาอย่างน้อยสองตัวแล้วก็จ่ายแบบเนี้ย อย่างนี้ไม่ได้อยู่แล้ว สีน้ำเงินเอ้ยมา อย่าให้ขาดทุนนะเฮ้ย อุตส่าห์ได้มาขนาดนี้แล้ว อย่าให้ขาดทุนนะเฮ้ยเอาหน่อย ก็ไม่ไม่ควรที่จะอยู่นานๆนะถ้าเกิดรู้สึกว่ามันไม่มาก็ รีบออกไปเปลี่ยนเกมอื่นดีกว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ เออสวย สวยตัว เอ ดิเฮ้ยหินขาว โอ้ยหินขาวนี่ยากจังวายมานี่ วายลงมาหน่อย โอ้โห ไอหินเพชรสีขาวนี้ ยากมากเลยที่จะหล่นลงมา แค่หล่นลงมาแถวหน้านี่ยากมากแล้ว คิวคิว คิวคิว คิวบาร์ คิว ไม่ช่วยเหลือกันเลยนะ เออไม่มาไม่ช่วยเหลือกันเลย ไม่รักกันจริงนี่หว่า สองตัวละสองตัวละ สองตัวละแล้วก็เงียบ เอ้ยสามตัวแล้ว เอ้ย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 ยากจังเอ้ยเอ้ยเหลือแค่นี้ช่องเหลือแค่นี้เองโอ้ยมาเว้ยไอ้เหี้ยเคมาเว้ย โอ้ สวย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  จะเป็นยังไงจะเป็นยังไง เบ็ดสิบถ้าจ่ายต่อเนื่องยาวๆก็โอ้โห แตกหนักก็ เคยมาแล้วนะเป็นหมื่นอะ เบ็ดสิบเนี่ย เป็นหมื่นเลยนะแต่ว่าแม่งดวงจริงๆอะวันนั้น อ๋อมายังไง J Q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  โอ้โห J มาโอ้ถือว่ารักกันจริง โอ้โหแต่ว่ามาเร็วไปอ่ะคูณยังน้อยอยู่เลย โอ้โหสิบเต็มหน้า คูณยังน้อยอยู่เลยอ่ะ คูณยังน้อยอยู่เลยอ่ะโอ้โหเสียดายอ่ะ อีที่จริงคูณต้องแบบระดับสิบกว่าแล้วอ่ะ มาแบบเนี้ย แต่ไม่เป็นไรถืออะไรก็ดีแล้วเห็นน้ำเงินน้ำเอ้ยน้ำเงินมา แถมได้วายไหมได้วายต่อไหมได้วายต่อได้วายสิบต่ออีก ไปแล้วคูณหกไปแล้ว เอาแล้ว นี่แค่ไม้แรกนะ นี่แค่ไม้แรกนะอนุภาพ อนุภาพขนาดนี้เลยเหรอ ต่อไปดิเออสวยตัวแพง ตัวเอตัวเดียวตัวเอตัวเอ เออไม่มา ขอบพระคุณอย่างสูง นี่นี่แค่ไม้เดียวนะ รอจากนี้แหละคุณภาพแล้ว คูณแปดแล้ว กดให้ติด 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 เออ ไม่ติดเพิ่มฟรีมา เออ ยังไม่มาอีก เอาแล้วนะ พอจ่ายอย่างนี้นะ ประจำเลยนะ เออ สวย เจ เจดิ เจเจตลิน เจเจตลิน เจ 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 ไม่รักกันจริงนี่หว่า เออ ติดอยู่ สวย น้ำเงิน เออ สวย มาอีก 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 สิบ เจ สิบ เจ เจ เออ เจ เจ สิบ ต้องเจเขียว เขียว โอ้ย หินขาวนี่อย่าพูดถึงเลย สีเขียวมาหน่อย สีเขียวอะ สีเขียว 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 สีเขียวมาจริง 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 คิว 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 คิวไม่มาเลย โอ้โห นี่ถ้าได้หินสีขาวนะ อ้าย แตกกระจาย โอ้โห ใจหนาวสั่น หนาวสั่นเหลือเกิน เจ็ดรอบนะ เจ็ดรอบ เบ็ดคูณสิบสองแล้ว เจ็ดรอบ เออ สวย คิวอะ คิวต้องมาแล้วเงี้ย คิวต้องมาแล้ว เออ คิวมา เอ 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 เอก็มา เอมา เอมา หินน้ำเงิน หินน้ำเงิน หินน้ำเงินไม่มาแล้ว ตึกคิวยังได้เคอยู่ โอ้โห หินเขียว หินเขียวมาได้ปะล่ะ โอ้โห เสียดายว่ะ ถ้าจ่ายยาวขนาดนี้แล้วยากยังจะมา โอ้โห โอ้ย โอ้ย เอาเรื่อง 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 เฮ้ย อย่างเงียบสิ สักดอกก่อน เออ อย่างเงียบไม่เอา โอ้โห เงียบไปแล้ว เออ มา สิบ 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 อุ้ย หินขาว โอ้ย แปดสิบคูณสิบหก โอ้โห ได้ต่อย เออ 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 ขาอีกแล้ว ต่ออีกไหม เออ ยังต่ออยู่ โอ้โห อีกากเลือด นี่ไง เวลามันมาไม้หนักอย่างเงี้ย จ่ายต่อเนื่องอย่างเงี้ย โอ้โห ขอบคุณครับ พันสี่ โอ้นี่เลิกได้เลยนะ เข้าฟรีแค่เบ็ด โอ้โห เบ็ดสิบเข้าฟรีขนาดนี้ สองพันแปด โอ้โห เกือบสามพัน ขึ้นเลยอันนี้ เลิกได้แล้วนะที่จริงแต่ เผื่อมันจะมาอีกเบ็ดยี่สิบไป เผื่อจะได้สักหนึ่ง free spin ไป บอกแล้วทุนหนานะทุนหนา ยังไม่ใช้เวลายังแป๊บเดียวเอง ยังได้ต่อ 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 เร็วไป เร็วไป เร็วไปที่จะชิ่ง มา มาเร็ว มาเร็ว เออ สวย โอเค ไม่มา โอ้โห สั่นเลย ซ่าในแบบสั่นๆ เธอยังไม่ถอยมั่นใจเลยนะ เฮ้ย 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 ม่วง ไอ้ม่วง อืม เอาแล้ว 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 เหมือนจะมาอีกแล้วนั่นน่ะ free spin อ่ะ เหมือนจะมาอีกแล้วป่ะ เหมือนจะมาอีกป่ะน่ะ เหมือนจะมาอีกป่ะน่ะ เออ หินน้ำเงิน สวย มาดิ ไหนๆก็มาสองตัวแล้ว มาดิ อะไรวะ โง่คิว คิวบาร์ เออ คิวบาร์มา น้ำเงิน สีน้ำเงินมาหน่อย เออ ไม่มา อือหือ สิบเต็มหน้า ม่วง ม่วงก็ไม่มาอีก ม่วงก็ไม่มาอีก โหยัง หกยังไปต่อได้อยู่ คิว โอ้โห คิว โอ้โห คิว โอ้โห คิวมาเหอะ โอ้โห คิว โอ้โห คิวไม่มาว่าแล้วเหลือช่องซะขนาดนั้น ไม่มาอีก โอ้ สักหน่อยเร็ว สักหน่อยเร็ว เร็ว เออ น้ำเงิน น้ำเงิน อื้อหือยาก เริ่มละ เริ่มละ เริ่มเงียบแล้ว เริ่มเงียบแล้วนะ ไล่แล้วปะล่ะเนี่ย ไล่ปะล่ะ เคไม่มา มึงไล่ปะเนี่ย ใช่ไหม ไล่ปะเนี่ย เออ สิบ สิบ เออ ไม่ได้ไล่ เออ ไม่ได้ไล่ คิว โอ้โห คิว โอ้โห คิวมาตรงกลางไม่มี ให้ตายเถอะโรบินให้ดิ้นสิโรเบิร์ต เอาแล้ว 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 มันเอากูแล้ว เริ่มเงียบแล้วนะ เริ่ม เฮ้ย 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 มาดิ ก็มาดิ สิบอะ ก็มาดิ ตัวเดียวอะ แค่ตัวเดียวก็มาดิ เฮ้ย มาดิ ผลผลิตอะจะมาไหม ไม่มานะ เออ ผมจะไม่มาเลยมั้ง บอกเป็นสิบกูให้ขนาดนี้แล้วมึงยังไม่ไปอีก มึงยังจะไม่ไปอีก มึงจะมาเอาเบ็ดยี่สิบอีกเหรอ เออ โอเคไป ปัดเศษแล้วกัน ปัดเศษแล้วกัน ไม่ต้องปัดแล้วมั้งมาอย่างนี้เนี่ย เออ สวย น้ำเงิน เออ สวย เออ หนึ่งฟรีมาดิ หนึ่งฟรีมาดิ พามปวงปามมึงหลอกกูแล้วแหละ หลอกแล้วเนี่ย หลอกให้อยู่ต่อแล้วเนี่ย อย่างนี้เนี่ย ม่วง ไอ้ม่วง อืม เหมือนจะมาเหมือนจะมาแต่ไม่มาอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มายาวๆอย่างเงี้ยหลอกอยู่เนี่ยหลอกหลอกปะเนี่ย หลอกไม่หลอกไม่รู้แต่ ไปดีกว่าเนาะ <laughs> พอดีกว่า อย่าโลภดีกว่าเพราะว่าเราก็กำไรมาเท่าไหร่แล้ว สองพันห้าร้อย แล้วนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ย้ำนะครับอย่าลืมอย่าโลภแล้วก็ มีสติหนีให้ทันโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ